สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะที่เซี่ยงไฮ้คือตอนเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากับแฟนนะคะ จะไปหาอะไรกินกันนะคะ ซึ่งแฟนอะจองร้านอาหารเอาไว้ แต่ไม่รู้ว่าร้านอะไรคือเขาไม่บอกนะคะ แต่คิดในใจอะนะว่าต้องเป็นร้านอาหารซีฟู้ดแน่เลยเพราะแฟนบอกว่าให้เตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ดไปด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันดีกว่า ว่าร้านอาหารที่แฟนพาไป จะอร่อยไหมจะเด็ดขนาดไหนจะเป็นร้านแบบไหนนะคะ ไปกัน ถึงร้านแล้วค่ะ ร้านเป็นแบบว่าสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์แฟนบอกว่า สามร้อยกว่าหยวนสามร้อยเจ็ดสิบแปดบุฟเฟ่ต์สองพันกว่า ช็อกเมนูเขาเยอะมากทุกคน คือมีทั้งแบบเป็นปูอลาสก้าแล้วก็เป็นแบบอะไรอะปูจักจั่นอะไรเงี้ยปูอะไรเนาะแบบเนื้ออะไรอย่างเงี้ยคือมีด้วยนะคะ แล้วก็มีเมนูเยอะนะคะ คือทั้งแบบเป็นอาหารแบบเซตญี่ปุ่นแบบ เต็มจุกๆให้ได้เลือกนะคะ แล้วก็เราสั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสมราคาแพงหรือเปล่านะคะ คุ้มไหมยังไงนะคะอ๋อที่นี่นะคะลืมไปเลยราคาก็คือบวกกับค่าเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มใดๆนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามารออาหารกัน หอยค่ะทุกคน มีความน้องพ่นไฟ โอ้โห ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาชิมหอยกัน หอยเผาไฟ โอ้ยน้ำหก โอ้เป็นชีสนะคะ เป็นหอยนางรม คนปูมาแล้วแบบนี้แหละที่อยากกิน คือมันเป็นเหมือนเขาไปเผาเหรอเป็นแบบย่างแบบปิ้งเหรอ这个是那个大蒜的吗คือไม่แน่ใจว่าแบบรสชาติแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันดีกว่า ท่าทางน่ากินมาก มาชิมปูกันให้ทุกคนดูแบบเนื้อในๆไกลๆได้ไหมไม่โฟกัส แบบ เหมือนผัดปูบ้านเราอะ รสชาติอร่อยเลยอะ อร่อยแล้วก็สดมาก ถ้าให้เลือกในบรรดาทั้งหมดเมนูนี้ดี กินแบบจุกๆไม่ไหวแล้วทั้งแฟนทั้งเราคือกินไม่ลงกินจนอยากจะอ้วกกันทุกคนแต่คืออยากกินของหวานไงเดี๋ยวจะสั่งของหวานมาหน่อยเดี๋ยวทุกคนดูนะคะ ว่ามีเมนูของหวานอะไร แบบว่า ดีๆบ้าง เมนูค่ะของหวานนะคะ แต่ว่าที่อยากกินคือเป็นอันนี้ แฟนบอกว่าถ้าสั่งเรากินให้หมดนะเพราะว่าช่วยกินไม่ไหวแล้วแต่อยากกินไง เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นแบบเหมือนอะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ เป็นอะไรโรอ่ะ มันทีรามิสุ โอเคตัดสินใจแล้วเอาผลไม้ก็มีเดี๋ยวกินอันนี้แหละ อยากกินพุดดิ้งสตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวสั่งมากัน จะร้องไห้ทุกคนของหวานไม่มีนะคะ มีแต่รส original ก็เลยไม่ได้สั่งมานะคะ คือตอนนี้จุกมากทุกคนแบบหลากหลายเมนูมากสั่งมาลองกันนะคะ ซึ่งแบบก็กินไม่ค่อยจะหมดนะคะ แฟนคือจะอ้วกแล้วเมื่อกี้เออ เราก็จะอ้วกแล้วเหมือนกันคือไม่ไหวจริงๆเพราะว่าอยากคือด้วยความที่แบบอยากจะลองชิมไงทุกคนก็เลยสั่งมาเยอะหน่อยนะคะ ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องหอยนางรมนะคะ หอยนางรมเขาอะค่ะมีหลากหลายเมนูมากนะคะ คือกรรมวิธีทั้งแบบทอดแบบนึ่งแบบอบชีสแล้วแบบมีหลากหลายมากเลยค่ะ ก็หอยนางรมเขาเนี่ยขึ้นชื่อเพราะว่าเขาอะหอยนางรมเนี่ยนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยนะคะทำให้แบบเออร้านค่อนข้างที่จะจองยากนิดนึงเนาะแฟนอะบอกให้ฟังว่าอยากจะจองตั้งแต่ช่วงวันวาเลนไทน์หรือว่าแบบวันเทศกาลต่างๆคือจองไม่ได้เลยเพราะว่าเต็มนะคะ ร้านนี้เด็ดจริงนะเมนูที่เราชอบเลยนะคะ คือเมนูปูปังมากทุกคนอร่อยมาก แล้วก็อีกอันนึงคือเป็นซาซิมินะคะเซตซาซิมิตอนที่มาแบบบนเรือนั้นนะคือเด็ดจริงชอบสดอร่อยแบบกินเข้าไปปุ๊บรู้สึกถึงความสดแต่ทุกคนแบบอยากให้ทุกคนได้มาชิมเลยนะคะ แต่ว่าคือถ้าพูดถึงให้ชิมอีกไหมก็คือไม่ไหวแล้วนะวันนี้คือต้องปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนไม่ไหวจริงๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ชมวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย